วันนี้เรามาซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านกันนะคะ ที่นี่ก็คือ Ashley Furniture เขามีสินค้าตกแต่งบ้านครบครันมาก ราคาก็มีให้เลือกหลากหลาย มาที่นี่นะคะทุกคนเราได้ไปหลายอย่างเลย เราขายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆที่บ้านไปหมดแล้ว เราก็เลยต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านกัน กิฟชอบโซฟานี้มากเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,669 เหรียญ สามีบอกว่าถ้าเธอชอบก็เอาอันนี้แหละ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน โซฟาอันเก่าใช่ไหมคะ เป็นแบบปรับเอนได้ ซื้อมา 3,000 กว่าเหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินไทยคูณ 34 ก็ตกอยู่ที่แสนกว่าบาท แต่โซฟาปรับเอนได้กิฟไม่เคยปรับเอนเลยนะ เพราะว่าเวลานอนกิฟก็จะนอนขวางตลอด เราก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอะเนาะ โตมากับการนอนพื้นไม้พื้นกระเบื้อง โซฟานุ่มๆไม่เคยได้สัมผัสหรอกตอนเด็กๆอะทุกคน เวลาที่ปู่กับย่ามาใช่ไหมคะ เขาจะชอบโซฟาตัวนั้นมาก เพราะว่าบ้านสามีเขาจะใช้โซฟาแบบปรับเอนกัน ตอนที่เราย้ายบ้านปู่กับย่าเขาก็ขอซื้อโซฟาตัวนั้นไป แอบได้ยินฝรั่งคุยกับเซลล์ขายเฟอร์นิเจอร์ว่าบ้านทั้งหลังเขามีสิทธิ์เลือกอยู่อย่างเดียวก็คือโรงจอดรถ
น่าสงสาร
เฟอร์นิเจอร์ที่นี่เขาก็จะออกแนววินเทจวินเทจหน่อยนะคะ วันนี้เราก็ได้โซฟา โต๊ะกินข้าว แล้วก็เตียงนอน ค่าเสียหายก็ 6,000 กว่าเหรียญ กระเป๋าแฟบพร้อมกลับบ้าน เขาบอกว่าใช้เวลา 2 อาทิตย์ ของถึงจะมาส่งที่บ้านนะคะ ตอนนี้เรามีสวนหลังบ้านกว้างๆ ให้ลูกๆได้วิ่งเล่นแล้ว ในความคิดของแม่ก็คือสวนหลังบ้านต้องมีสนามหญ้า ให้ลูกๆได้วิ่งเล่นกัน แต่อะไรรู้ไหมทุกคน ลูกดันไม่ชอบเหยียบหญ้า ดูอย่างเฟียวน่านะคะ พ่อพยายามจะให้เหยียบหญ้า แต่เฟียวน่าก็วิ่งวนอยู่บนพื้นปูนนั่นแหละ กิฟก็เคยเห็นแต่ในวิดีโอนะคะ ว่าเด็กๆเขาจะไม่ชอบเหยียบหญ้า ตอนนี้ลูกตัวเองสองคนก็เป็นแบบนั้นเลยทุกคน เหยียบหญ้าแล้วไม่กล้าเดิน
Come on. Come on. Oh, gotcha.
<laughs>
Run around. Come on. Run.
Daddy, this way again.
Come on. You scared of the grass? See. What? What color is the
You can go. Get ready.
Come on, go on the grass.
ไปเลยเหยียบหญ้าเลยแกน่ะ
Up, up, up. Sky.
โอ้
Sky.